สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู การ อนุบาลลูกไก่ด้วย วงบ่อซีเมนต์ นะครับ เพราะว่าที่ฟาร์มของผมนะครับ มันมีเคยปลูกมะนาวมาก่อนครับ มันเลยมีวงบ่อ ไว้เยอะครับ ก็เลยใช้ประโยชน์จากวงบ่อนะครับ เผื่อใครจะเอาไปเป็น แนวทางหรือทำตามก็ได้นะครับ ครับผมจะเอาลูกไก่และแม่ไก่วางไว้ในนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ให้อาหารมันในนี้เลยนะครับ ผมมาให้อาหารเช้าเย็น ประมาณผมจะ อนุบาลไว้ให้แม่มันเลี้ยงประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ แล้วผมก็จะแยกแม่มันออกนะครับ แล้วก็จะเลี้ยงไว้แต่ อนุบาลไว้แต่ลูกมันนะครับ นะครับ ผมจะใช้ ตะแกรงเขาเรียกตะแกรงพลาสติกนะครับ ในการคุมไว้ นี่ผมกำลัง เริ่มทำครับ อย่างที่ปิดยังไม่ดีเท่าไหร่ เผื่อใครจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าป้องกัน ไม่ให้ไก่ตัวอื่นมากวนแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่นะครับ อัตราการรอดมันจะสูงนะครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะพามาดูตอนผมแยกลูกไก่แล้วอีกสองอาทิตย์นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ